สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตย ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหัวเตย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ห่างจากอำเภอพุนพิน เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิบห้า กิโลเมตร รับผิดชอบ เจ็ด หมู่บ้าน ประชากร สี่พันสามร้อยหกสิบแปด คน จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ครอบครัว ให้บริการด้านการรักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมและป้องกันโรค และการฟื้นฟูสภาพ บุคลากรสาธารณสุขจำนวน ห้า คน ขานรับนโยบายหมอครอบครัว จากกระทรวงสาธารณสุข โดยการจัดตั้งทีมหมอครอบครัว พร้อมภาคีเครือข่าย ลงเยี่ยมบ้านให้บริการผู้ป่วยถึงบ้าน เน้นการดูแลทั้งกายและจิตอย่างใกล้ชิด เข้าถึงและเข้าใจ ดังนโยดังคำขวัญที่ว่า ประชาชนอุ่นใจ มีญาติทั่วไทยเป็นหมอครอบครัว
ครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดี แม้ความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไม่
พี่อารีพี่อารีอยู่ไหมคะพี่อารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทีมหมอครอบครัวจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตยนะคะเครือข่ายอำเภอพุนพินนะคะมาเยี่ยมนะคะ ก็วันนี้นะคะมีท่านนายกอบตนะคะพี่ดวงมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีน้องกายภาพจากโรงพยาบาลพุนพินนะคะ แล้วก็มีพี่อสมนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตยค่ะ
ขึ้นกันนะกันนะขึ้นนะ
ขึ้นค่ะ ตื่นแล้วมา สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมหมอครอบครัวจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตยนะคะ มาเยี่ยมนะคะ แล้วก็ทีมเครือข่ายสุขภาพอำเภอพุนพินนะคะ นี่คือพี่อารีนะคะ ผู้ดูแลป้าขีดนะคะ ค่ะสำหรับป้าขีดเนี่ยนะคะอ่าอายุ เก้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ ประมาณเดือนกันยานะคะป้าขีดอะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพุนพินนะคะ ด้วยแก้เรื่องอาการอ่อนเพลียกินอะไรไม่ได้นะคะ ทางโรงพยาบาลพุนพินก็คือให้ให้ใส่ไส้ให้อาหารทางสายยางนะคะ กลับมาดูแลที่บ้านนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตยนะคะได้เข้ามาเปลี่ยนสายให้เป็นระยะนะคะ แล้วก็ให้คอยให้ความช่วยเหลือคำแนะนำ พี อาร์ อี นะคะ ในการให้อาหารทางสายยางนะคะ ซึ่งตอนนี้ พี อาร์ อี เป็นผู้ดูแลป้าขีดนะคะ ก็สามารถให้อาหารทางสายยางได้โดยตนเองนะคะ ซึ่งในการดูแลป้าขีดแต่ละครั้งนะคะมาดูนะคะ ก็คือได้วัดความดันเจาะน้ำตาลนะคะ ความดันและน้ำตาลของป้าขีดอยู่ในเกณฑ์ปกติมาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ความดันของป้าขีดก็ปกตินะคะอ่าร้อยสิบเจ็ดสิบนะคะ พี อาร์ อี นะคะ อ่าซึ่งวันนี้ป้าขีดกินอาหารได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ ปกติป้าขีดแกจะให้อาหารต่างสายย่างมือละสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ ซึ่งในการนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตยต้อง เฝ้าระวังในการเกิดแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ซึ่งสำหรับป้าขีดเนี่ยนอนติดเตียงประมาณเก้าเดือนนะคะ ยังไม่มีแผลกดทับนะคะ ซึ่งมี พี อาร์ อี นะคะคอยดูแลในการพลิกตะแคงตัวทุกสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำกายภาพทำทำออกกำลังกายบนเตียงนะคะ ยกแขนยกขาบนเตียงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลพุนพินนะคะ ทีมหมอครอบครัวนะคะ มาแนะนำในการทำกายภาพที่บ้านนะคะ
สำหรับเคสของป้าขีดนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของข้อยึดติด เนื่องจากนอน นอนเป็นระยะเวลานานนะคะสำหรับการฟื้นฟูหรือว่าการทำกายภาพบำบัดค่ะ ก็จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนค่ะ ก็คือการป้องกันแผลกดทับค่ะ แล้วก็ป้องกันข้อนะคะ ไม่ให้ยึดติดไปมากกว่าเดิม หรือว่าการคงสภาพข้อต่อนะคะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆเลยที่ผู้ดูแลสามารถทำได้นะคะ ก็คือการจัดท่านอนที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็การออกกำลังกายแบบทำให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการออกกำลังกายแบบทำให้นะคะ เดี๋ยวป้าอารีทำพร้อมหนูเลย เดี๋ยวเริ่มจากข้อไหล่นะคะ ใช้มือหนึ่งค่ะจับบริเวณข้อมือแล้วก็อีกมือหนึ่งจับบริเวณข้อศอกนะคะ อ่าทีนี้ยกขึ้นไปทางศีรษะนะคะ ให้สุดการเคลื่อนไหวนะคะ ช้าๆ ก็ให้ทำท่าละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งนะคะทำเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นนะคะ ก็งอข้อได้อยู่ ทีนี้ท่ากางขาออกนะคะ ก็จับมือ อ่า จับ เหยียดตรงเหยียดตรง อ่า ทีนี้ท่ากางออก อ่า แล้วก็หุบเข้า อ่า เดี๋ยวเรามาทำท่าทางช้างบ้าง นี่นะคะเป็นคู่มือการดูแลนะคะผู้ป่วยนะคะ ท่าออกกำลังกายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าป้าจำไม่ได้นะคะจะมีท่าออกกำลังกายแบบนี้ เออป้านึกท่าไหนได้ก็ทำท่านั้นก่อน ไม่จำเป็นว่าต้องทำท่านี้อันดับหนึ่งสองสามไม่จำเป็นนะคะนึกท่าไหนขึ้นมาได้ก่อนก็ทำท่านั้นเลยนะคะ จะมีท่าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองออกกำลังกายดูนะคะ
ความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัว
ดาวเดือนนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเตยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาส เข้าร่วมกับ ทีม ทีมหมอครอบครัวนะคะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ และได้ร่วมทีมหมอครอบครัวนะคะรวมกับตำบลหัวเตยได้ออกมาตรวจเยี่ยมคุณป้าขีดนะคะประตูใหญ่ ซึ่ง เปรียบเสมือนเป็นญาติเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะกับทีมหมอครอบครัวนะคะค่ะแล้วก็ ทีมหมอครอบครัวได้ทำหน้าที่นะคะก็เป็นผู้ประสานงานในตำบล แล้วก็ช่วยเหลือดูแล ดูแลบำรุง ขจัดทุกข์บำรุงสุขนะคะให้กับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็เศรษฐกิจ แล้วก็เสริมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวในชุมชนของตำบลหัวเตยนะคะ งบประมาณนะคะเป็นของกองทุนรับประกันสุขภาพ ก็ที่เรียกย่อก็สปสชนะคะของตำบลหัวเตย ในการดำเนินงานทีมหมอครอบครัวของตำบลหัวเตย ทำให้พี่น้องนะคะตำบลหัวเตย มีสุขภาพ และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะในครั้งนี้นะคะทีมทีมหมอหมอหมอครอบครัวนะคะ ก็มา ดูแลคุณป้าขีดประตูใหญ่นะคะก็ทางทีมงานนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ครอบครัวของคุณป้าขีดแล้วก็ คุณลูกที่ดูแลคุณป้าอยู่นะคะ ให้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจร่างกาย แล้วก็ดูแลคุณป้าขีดอย่าง อย่างน่ารักค่ะที่เห็นนะคะ ดีมากเลยค่ะ ตั้งเห็นคือออกเคยออกแต่ไม่เคยเห็นพันนี้ค่ะพี่จริงๆค่ะดีดีใจแทนแทนคุณยายนะคะ ค่ะที่ ลูกน่ารักมากเลยค่ะ คุณยายโชคดีมากนะคะ เอ่อข้ออวยพรนะคะ ให้ครอบครัวของ คุณยายคุณยายคิดประตูใหญ่นะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายสุขภาพจิตสุขภาพใจเข้มแข็งมีพลังต่อสู้กับ กิจวัตรประจำวันนะคะพี่ค่ะข้อขอบพระคุณมากนะคะค่ะ
ต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใด ก็ไม่
ดิฉันนางยุพาศรีสุวรรณเป็นอสมของหมู่ที่หกหมู่บ้านหัวเตยล้างซึ่งเป็นทีมหมอครอบครัวระดับชุมชน ทำหน้าที่ในการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเตย ในยามที่ต้องการไปรักษาพยาบาลที่รพสตหรือที่โรงพยาบาลพุนพิน เพื่อก่อให้เกิดการสร้างเสริมสุขภาพและดูแลตนเองและครอบครัว ชุมชนหมู่ที่หก ทำให้ทุกคนในชุมชนมีความมั่นใจมากขึ้นลดทุกข์เพิ่มสุขในชุมชนขอขอบคุณค่ะ
ยายกลับก่อนนะคะ คุณยาย
ที่คนไม่ใช่เพียง
ค่ะ
นักแกนักแก นี่ไงลูก
โชคดีมีด้วยนะคะ
ลูกหลานของป้าเออน่า
กายจิตใจและครอบครัวเชื่อมโยงกันหมอครอบครัวจะขอทำเพื่อรอยยิ้มที่สำคัญ
โชคหายโคไว้ค่ะ
ความสุขเธอคือความฝันที่ฉันต้องการ แม้ว่าใคร อาจไม่เห็นงานของเรา จงอย่าเศร้า เพียงแค่เรามั่นใจ